บ้านจ่าโบ่นะบ้านจ่าโบ่นะ อำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับผมก็ พามาชมบรรยากาศดีๆเลยฮะ เมื่อกี้กินก๋วยเตี๋ยวไปแล้วนะครับ ก็ อันนี้เป็นการไลฟ์สดครั้งแรกของผมนะ ป่าย SGM ฮะก็ เมื่อกี้ขับรถมาจากปางมะผ้าก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับผมขับมาถึงนี่ก็ นะไปชมบรรยากาศกันเลย อันนี้คือบรรยากาศของ ร้านก๋วยเตี๋ยวนะ บ้านเหยียบจะโปนะ อบตปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะฮะเข้ามาถึงก็ เข้ามาจอดมีจุดชมวิวนะครับก็อันนี้หยุดทุกวันอังคารนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จอดรถก็ ทางมันค่อนข้างแคบนะแต่ตรงไปก็เป็นพม่านะครับเราเข้ามา ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับก็ มาชมบรรยากาศณที่สูงนะครับก็ป่า เอช เอ็ม ผม เขาเรียกว่าผมไลฟ์สดครั้งแรกนะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะ บรรยากาศดีมากเลยครับเมื่อกี้ผมกินก๋วยเตี๋ยวอิ่มไปแล้วนะก็เพิ่มพลังก่อนจะไปแม่ฮ่องสอนลูปนะตอนนี้ สิบเอ็ดนาฬิกา สามสิบห้านาทีนะเดี๋ยวจะพาเดินชมบรรยากาศ ของ ร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านยะโปนะ บ้านจ่าโบ่นะครับอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับก็มา เข้ามาถึงผมขออนุญาตตั้งกล้อง เก็บบรรยากาศอีกเครื่องหนึ่งแล้วกันเนาะก็อันนี้ก็ไม่ได้ stream นะครับผมไลฟ์สดครั้งแรกนะเป็นการไลฟ์สดครั้งแรกนะครับก็พามาชมบรรยากาศบ้าน ก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะ บ้านบ้านบ้านจ่าโบ่อบตปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ แต่ก็มาเจอมะนาวเหมือนเดิมครับ มะนาวยังไม่ไปไหนกินก๋วยเตี๋ยวไหมมะนาว
อ๋อยังค่ะพี่
ฮะเดี๋ยวพี่เสกเลี้ยง กินได้นะ
ค่ะ
ฮะกินไหมเดี๋ยวจะเลี้ยง
ค่ะ
กินนะไปสั่งเลย โอ้ต้องเอาตังค์ไปดิเท่าไหร่นะ มันเดี๋ยวนะผมหาตังค์ก่อนเดี๋ยวให้น้องมะนาวกิน ก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับมีตังค์ไหมเนี่ย เดี๋ยวเลี้ยงได้อะร้อยเท่าไหร่มีอยู่ร้อยยี่สิบ เลี้ยงได้ไหมเยอะมะนาว มีอยู่ร้อยยี่สิบ
ขอบคุณค่
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ถ้าเกินนั้นก็ไม่มีแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวนะมีมีนี่อีกห้าบาทด้วยเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะพี่เกรงใจ
<laughs> มีเดี๋ยวมะนาว มีนี่โอ้มีโอเค
นี่พอแล้วค่ะ มันไม่ถึง
ถึงไหม
เท่าไหร่อ่ะไม่
ขาดไปกี่บาท
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยว
น่าจะเจ็ดสิบหรือเปล่า
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบหรือห้าสิบเนี่ยก๋วยเตี๋ยว มันก็เหลือนั้นสามสิบบาทก็น่าจะกิน น้ำกินอะไรได้เยอะ <laughs> ผมก็ประมาณนี้ พี่เสกครับพี่เสกปาย SGM ครับ พี่เสกทำงานอยู่โรงพยาบาลนะครับ ก็มาเที่ยวเนาะเป็นการพักผ่อนประจำปี มาเจอน้องมะนาวโอ้น้องมะนาวน่ารักครับ โอเค เราไปกันต่อ ก็ไปชมบรรยากาศของ บ้านจ่าโบ่นะ เป็นนี้ก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะครับ ใครมาเที่ยวก็ แวะมาเลย อันนี้ผมผมไลฟ์สดครั้งแรกนะ ครั้งแรกเลยฮะ original นะ original ไลฟ์สด on ชาโบนะครับ ก็เข้ามาถึงก็ถอดรองเท้าให้มันเรียบร้อยนะครับ ก็ขึ้นมา พื้นค่อนข้างสะอาดนะครับอ่าเมื่อกี้สอบถามข้อมูลแล้วว่าเป็นบ้าน อ่าชาโบนะครับ ซึ่งก็เป็น เป็นเป็นมูเซอร์นะ มูเซอร์ดำนะ มูเซอร์ดำนะครับ ก็ กิจกรรมก็ทำไร่นะทำไร่เลื่อนลอยนะฮะ ก็ลอยไปหมดเลยฮะบรรยากาศ ว้าว เทิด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  อันนี้บรรยากาศทำไร่เลื่อนลอยนะฮะ ก็มาถึงนี่ต้องก็จะมีจุดชมวิว ตรงนี้น่าจะเป็นส่วนของของส่วนกลางนะครับ จุดชมวิวบ้านยาโบนะ ก็เข้ามาก็ ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ เพราะว่าทางมันค่อนข้างชันนะครับ ทางมันค่อนข้างชันเนาะ ผมก็ไลฟ์ไป ผมก็เก็บบรรยากาศไปนะฮะก็ไป SGM นะครับ ลองดูบรรยากาศนะ ผมขออนุญาตเก็บนี่เห็นไหมฮะ สวยไหมฮะ โอ้ เนี่ยบ้านจ่าโบ่ ปางมะผ้านะ แม่ฮ่องสอนฮะ สวยมากเลยครับ แบบ อันนี้เป็นการไลฟ์สดครั้งแรกนะ <laughs> original นะฮะ ผมก็เก็บบรรยากาศไปด้วยกับบรรยากาศช็อตสั้น ๆ นะครับ ก็เข้ามาก็ก๋วยเตี๋ยวอร่อยครับ เมื่อกี้ผมกินต้มยำไปเนาะ บรรยากาศสุดยอดเลยฮะ เมฆหมอกสวยๆ กาแฟอร่อยโอ้มีคู่รักชาวเช็กนะฮะสองคนนั้นเป็นเช็กนะ เขาคุยภาษา อ่า อะไรนะ ภาษาเยอรมันเนาะ เยอรมันก็ส่วนนี้นะ ท่านมาก็สามารถห้อยขาได้ตรงนี้นะ ห้อยขากินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมตรงนู้นน้องมะนาวนะ นู้นน้องมะนาวนะกำลังกินก๋วยเตี๋ยวร้านก็ประมาณนี้นะครับ ก็มาเที่ยวก็มาเช็คอินนะ แต่ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ เพราะว่ามัน ลื่นนะฝนตกนะครับ ก็ เข้ามาก็ปางมะผ้านะครับ มาปายก่อน ปายก็แวะชมหลายๆที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปายแคนยอนนะ ปายแคนยอนนะ อ่า น้ำตกหมอแป้ง น้ำตกหัวช้าง โอ้ หลายที่ครับ สถานที่ปายนะครับ หมู่บ้านจีนยูนานสันติชนนะ อันนี้ผมจอดรถไว้ตรงนี้นะ เนี่ยรถผมนะสำหรับ go to แม่ฮ่องสอนรูปนะครับ อันนี้รถผม จอดไว้ตรงนี้นะเว็บก็เมื่อกี้ขึ้นดานดอยมามันก็เกียร์มันก็ร้อน เบรกเกียร์มันร้อนเราก็พักผ่อน ก็แวะมานี้ สิบเอ็ดนาฬิกาฮะ สิบเอ็ดนาฬิกานะ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีบรรยากาศดีเลยทีเดียวครับ ใครใครมาก็อย่าลืมนะ บ้านเยโบ อ่าอำเภอ ปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บบรรยากาศผมก่อนนะ ก็ประมาณนี้แหละนะ ซึ่ง ผมก็ใช้กล้องสองตัวนะ ก็เป็น เป็นอะไรนะ เป็น <laughs> เป็นโทรศัพท์มือถือเลยบรรยากาศดีมากเลยฮะเห็นไหมครับเยโบ เยโบครับเยโบ welcome to แม่ฮ่องสอนไทยแลนด์นะฮะก็ไลฟ์สดก็ใช้กล้องหน้านะผมไม่เคยไลฟ์สักทีนะก็เก็บบรรยากาศประมาณนี้นะเมื่อกี้ก็เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวน้องๆแล้ว ได้ครับผมมาเจอผมผมก็เมื่อคืนก็ไปเจอเพื่อนๆเนาะที่สภ.ปางมะผ้าเนาะก็ สนุกสนานกันก็ตามมิตรภาพ อ่านานๆเจอกันทีนะปีละครั้งก็เคยร่วมงาน เคยร่วมตรวจยาเสพติดด้วยกันนะก็ เป็นเรื่องปกติธรรมดานะก็ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะก็ประมาณนี้นะครับผมให้เดินรอบๆนะครับอาจจะจบไลฟ์นิดๆหน่อยๆนะครับก็ไม่ไม่เท่าไหร่เพราะว่าเวลาผมขับรถมาผมขับคนเดียวนะเห็นไหมฮะตรงนั้นขับคนเดียวขึ้นมาก็เก็บข้าวเก็บของเมื่อคืนไปพักที่เดอะร็อกนะเดอะร็อกนะครับก็ห้องก็สะอาดพอสมควรนะหกร้อยบาทหกร้อยเก้าสิบนะแต่ผมต่อหกร้อย <laughs> เออสุดยอดแล้วก็ สไตล์นี้ช่วงนี้เป็นช่วง low season นะครับนะกิจการต่างๆก็ ปิดนะฮะปิดตัวไปก็ เหลือไว้แต่ร้านก๋วยเตี๋ยวก็เปิดเล็กๆนะเห็นไหมฮะ ว้าว สุดยอดเลยฮะ วิวฮะวิวนี้โอ้ย สุดๆเลยครับเดี๋ยวผมตั้งลองลองตั้งแล้วก็โชว์วิวให้ท่านดูนะว่ามันเป็นยังไงกันนะครับ ผมไม่ได้เสียบไมค์นะอันจริงอะไลฟ์สดมันต้องเสียบไมค์เนาะผมไม่ได้เสียบไมค์เสียงอาจจะ ไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าชมบรรยากาศแล้วกันนะเอ๊บกล้องตั้งไว้ตรงนี้ครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมหยิบไปเก็บไปกล้องก่อนตรงนี้ข้ามถนนไปนะให้ใช้ความระมัดระวังนะครับ รถผมจอดตรงนี้เดี๋ยวพาไปดูร้านก๋วยเตี๋ยวอีกครั้งหนึ่งนะก่อนจะจบไลฟ์นะครับผมก็เป็นการไลฟ์สดครั้งแรกของผมนะ <laughs> original เลยฮะนักท่องเที่ยวก็เริ่มมาแล้วครับก็ ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับก็เข้ามาชมบรรยากาศนะฮะ บ้านจ่าโบ่จุดชมวิวบ้านจ่าโบ่นะบ้านจ่าโบ่เส้นทางสู่ไทยพม่าจากนี้ไปพม่าก็สามสิบกิโลแต่เราไม่ไปนะผมจะวนกลับไปที่แม่ฮ่องสอนลูปนะ ก็ใช้เวลา ผมวางแผนไว้เจ็ดวันนะครับผมจะไปอินทนนท์แล้วก็ขึ้นอ่างขางเนาะซึ่ง โอกาสดีๆถ้ามันมีอินเทอร์เน็ตผมก็จะเก็บบรรยากาศการไลฟ์สดหรือว่าคลิปสั้นๆมาฝากแล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตหรือยังไงเวลามันไม่พอนะผมก็ จะลงคลิปหลังจากที่ออกทริปเสร็จเรียบร้อยเนาะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะโอ้ยบรรยากาศสุดยอดเลยฮะ เนี่ยอันนี้ก็ไปอันนี้เป็น ดอกต้นบัวตองนะฮะ ถ้ามันเป็นช่วงหน้าที่มันออกนะพฤศจิกายนมันก็จะเหลืองอลามเลยนะฮะ ก็เป็นบรรยากาศที่ดีครับ ขึ้นไปเมื่อกี้ จะโบศูนย์นะเห็นไหมเมียนมาสามสิบก็เดินด้วยความระมัดระวังนะฮะ เดี๋ยวพาไปเดินอีกครั้งหนึ่งนะ เนี่ย ก็ประมาณนี้ครับผมก็ ยังไงก็ติดตามก็ขออนุญาต จบคลิปจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ถ้าติดตามผมก็สุดท้ายก็จบบรรยากาศเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ รับก๋วยเตี๋ยวนะครับน้องมะนาว
เดี๋ยวได้ละค่ะ
กลับเลย โหล พูดอย่างนี้เลยเหรอ
Le chiant.
C'est c'est rigolo, mais quand j'avais fait tes points là, ton paquet, je me suis dit dans ma tête, c'est nickel si genre elle fait euh, des traits, des traits avec le
J'ai réfléchi et moi, j'ai j'ai vu euh,
ไม่ได้ทะเลาะอะไรกัน